ถ่ายคลิปยัง
ยัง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 เดี๋ยวเปิดกล้องป้าก่อน
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปอะไรเนาะ
ถ่ายคลิปอะไร มีเซอร์ไพรส์อะ
ชาพัน
มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
มีสะพายเหรอหนึ่งสองสาม
ครับสวัสดี
เรียนเชิญป้าไทยบ้านค่ะคนไหนป้า
เอาเรียก
เอามาถึงก็
ไทยบ้านคะเรียนเชิญค่ะ
เอ้ย
มาถึงก็เรียกหาป้าไทยบ้านเลย
โอ้ป้าท้ายบ้าน
ป้าไทยบ้านไออีดูความลับของเธอนะ
คนนี้เสือพาไปคนนู้น
ว่าพรุ่งนี้อะ รู้ว่าเธออะพรุ่งนี้วันเกิดใช่ไหม
อ่า
สิบแปดสิบเจ็ดก็เหมือนกันนะนะ
เออ
คนนี้อะไรนะลืมแล้วอ่ะ
นี่อันนี้อาอีให้นะ
ไม่ได้
ให้สุขภาพแข็งแรง
เออแม่ดาแม่ดา คนนี้ลูก
นะแล้วก็ทำคลิปปังๆนะ
แม่ปุ๊
โอเคนะ นี่นะ ของรัก
โอ
ของช้อบ
โอ
ของอ้นุวัตใครลองทายดูอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครทายได้มั่ง
อ่า
อนุวัตใช้ทุกวัน
เขาไม่ดูผมเลยอ่ะ เขาไม่ดู
เหรอ อนุวัตใช้ทุกวัน
เออ คืออะไร อ่า
ทายทายถูกได้เท่าไหร่
ถ่ายดิ
ไม่ได้เลยได้ได้ได้พร
มิว
เจลล้างหน้า
ของชอบของรักของอนุวัตแล้วก็อิสระ
เราไม่เคยใช้เจลล้างหน้านะที่
เหรอ
อิสระ
น้ำมันงาด
อิสระ
อ่า
ไม่ใช่
ำอะไรล่ะเสืออะไร
อ่ะอีมอบให้เธอนะ
อ่าแก้วแก้ว
เสือ
แล้วก็
อ๋อแก้วกาแฟเหรอคะ
มีแก้วที่กดปั่นปรี๊ด
มีเสื้อสองตัว
ไฟใช้ไฟ
เสื้อสองตัวนะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ผ้าพันคอให้อุ่นๆเช้าๆตีสี่นะทุกวันนะ
อันนี้อะไร เฮ้ย โอ้เคยได้ไหมเนี่ย
ตัดมาเสียง
จะร้องไห้นะ
โอเคค่ะรักนะ
โอ้
เอาร้องไห้ก่อน
ขอบคุณมาก
เออ
ก็ขอบคุณอาอีอภรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะ ปังๆนะ
จะ
โอเค
ชอบมากปังๆเนี่ย
ใครๆก็ชอบอ่ะ
จบแล้วเหรอครับ
อ่ะจบแล้ว
เออจบแล้ว
อวยพรมากกว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้ได้
ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
อย่าไว้พอไม่ได้จะ
เพิ่งจะได้หนึ่ง
ให้ทุกคนน่ะ
ร้องไห้พอแล้ว
ปังๆทั้งนั้นน่ะนะ
โอ้
แล้วอยู่กับลุงป้าแบบจริงใจ
ครับ
อยู่ไปนานๆนะ
ครับ
โอเคนะโอเคอ่าขอบคุณมาก
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณไอ
ดูดูไลฟ์อิสระมาเลยที่เอาของกันนอน
นครแล้วก็ฝั่งทนไง
ทางโทษ
อ่า
วันนั้นฉันอยู่ๆก็บอกเตี๋ยวว่า เนี่ย เดี๋ยวฉันจะไปเมืองไทยอีกแล้วนะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะเขาบอกโหเธอนี่ยิ่งกว่าไปฝั่งฝั่งทนอีก ฉันยังปีหนึ่งไปไม่ได้หนหนึ่งเลย เธอไปบ่อยจังเลย
เออ เออ
เขาแค่เรียกแต่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะ
อ่า
เที่ยวนี้มาแบบสะพายมากเลย
ครับ
ปีนี้มาหกหนละ
กี่เดือน เห็นรอบกี่เดือน
ภายใน รอบ
หนึ่งปี
ตั้งแต่เลยเมษามาเดือนที่สี่
อ่าโอ
อืม
้
มาถึงนี่หกหกเดือนหกรอบ
เก้าเดือน เก้าเดือนมาหกครั้งแล้ว
มา อ่า
หกรอบ
อ๋อครับ
เหมือนเหมือน
เหมือนไป
อยู่อยู่เหมือนปลายซอยอ่ะฮ่องกงจะประดงแค่ปากซอยเออ
อ่าขอบคุณมากเรามาแล้วเราปลื้มใจอ่ะ ดีใจอ่ะ เราถึงมีพลังใจที่จะได้มาบ่อยๆ
เออ
ครับ
ให้มาแล้วไม่สบายใจไม่ชอบนะ เราจะไม่มาเลยเข้าใจไหม
ไม่มาเออ ครับ
ขอบคุณมากนะทุกคนนะ
พระ พระประธาน
เห็นพระแล้วปลื้มไหมคะ ทุกคน
สวย
ครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกสวยได้ไหม
ปลื้มนะ FC ทุกคนเลยนะ
ครับไปดูหน่อย
อืม
ที่ช่วยนะโอเค
อย่างนั้นอ่ะไปไปดูหน่อยอ่ะ ครับ
เดี๋ยวอธิบายหน่อย
อธิบาย อธิบาย อธิบาย
นี่นะ เราต้องความจริงนะความในใจจะพูดเพิ่งนี้อะแต่ตอนนี้พูดนิดหน่อยนะ
อ่าอ่า
เราต้องขอบคุณน้องชายคนนี้
ครับ ขอบคุณครับ
ที่ประสานมา
ขอบคุณครับ
อ่า
ให้เราบอกว่าช่วยพระ แล้วเราก็บอก FC
อ่า
FC ช่วยร่วมบุญทุกคน
อ่า
นะปอตอข้อแรกต้องขอบคุณป้าน้อย เขา
ครับ
ไปดูพระกับอีนะ
ครับ
ป้าน้อยคือ
ตั้งต้น
ป้าสมัยประธานลม
ตั้งต้นตั้งให้ห้าพันบาท
อืม
อ๋อ
นะ แล้วก็ FC ทุก ๆ คนช่วยมาอ่ะอีเอ่ยชื่อไม่หมดหรอกนะ
ครับ
เอ่ยชื่อที่แบบว่าจำแบบว่าคุยกันบ่อยๆอ่ะมีพี่ราตรีมีเหนียวนึ่งมีน้องปุ้ย มียูโร
ครับ
มีหลายๆคนอ่ะ ทั้งหมวยทั้งทุก ๆ คนน่ะเข้าใจไหม
ครับ
ครับ
ทั้งใหญ่ป้อมด้วยนะ
อืม
ทุกคนนะนะคนไหนที่ไม่เอ่ยชื่อก็อย่าน้อยใจนะ
ครับ
อ่ะอีก็รู้ละมันบ้าๆบอๆอะอะไรจำได้อะไรจำไม่ได้อะเข้าใจไหม
นี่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  นี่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  เดี๋ยวขอขอนำเสนอนี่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 
อ่าอ่าอ่า
นี่นี่เพิ่งจะอัญเชิญมาถึงเลย
อ้า
เขาเรียกนาคเอ้ยพระนาคเลยอะไรปางอะไรนะ
นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย
ปางอิสระ
สวยไหม สวยไหม
ปางอะไรนะ
ปางหน้า
ปางปางนาคปกครับปางนาคปก
ปางเก้าพญานาคหรือเปล่า
ปางนาคปก
สวยสวย
ปางนาคปรก
อ่าเป็น
แต่ถ้ามีองค์
ดูดิดูกัน
เหล็กน้ำพีเหล็กน้ำพี
นึงก็ยิ่งสวยนะ
สวยไหม
อ๋อ
อนุวัฒน์ถ้ามีองค์หนึ่งก็ยิ่งสวย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
นี่มันสององค์ไง
เอ่อเช่าโดย
อนาคตก็อาจจะมีอย่างเงี้ย
แม่สาคร
พระศิวลีสองข้างก็ได้ครับ
แม่สาครกับผมออกคนละครึ่ง
อนาคตนะ ดูพรุ่งนี้นะ
แม่สาครออก
อนาคตครับ
ดูพรุ่งนี้นะ
มันราคาพัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เออดูพรุ่งนี้
สองร้อยเก้าสิบ
ถ้าพรุ่งนี้ถูก
นะ
มาเลย
แม่สาครออกครึ่งหนึ่ง
เออแต่ไม่ได้ซื้อเยอะ
หนึ่งพันบาทครึ่งแรกนะผมออกสองร้อยเก้าสิบครึ่งหลังนะครับ
โอ้เต็มที่เลยนะ
คนละครึ่งกับแม่สาครนะครับเนี่ยเห็น
โอ
แต่
้
ไหมเห็นไหม
เนี่ยเขาออกแรงเยอะนะ
ประทับใจไหมโอ
ครับ
เขาไม่ได้ออกเงินแต่เขาออกแรงเยอะเลย
้
ครับ
ช่วยช่วยออกแรงเยอะเลย
โอเค
โต๊ะหมูพวกชุดเนี้อ่ะอีอยากจะให้ รู้สึกพระอาจารย์น่ะ ไม่อยากได้จริง ๆ ต้องให้ง้อ ตอนหลังเลยต้องขู่เลย
อืม
บอกอิสบอกอนุวัตมา ถ้าไม่เอาวันหลังขอนะ จะไม่ให้นะ
อืม
เลยจำใจต้องเอานะเนี่ย ขอโทษได้เอาอาจารย์มาพูดเล่นค่ะ
อาจารย์เกรงใจ
เนี่ย โอเคนะ สวยนะ
สวยค่ะ
สวยงาม
อาจารย์ไปไหนเนาะเนี่ยว่าเลย
โอเคครับโอเค
เข้าชุดลงตัวพอดีทุกอย่างเลย
สวย สวย ชุดนี้อะบอกให้เขาช่วยทำบุญมาด้วย
ครับ
เขาขอมาสองหมื่นสองเฉพาะโต๊ะหมู่
ครับ
ทีไปไปโน่นยังไม่มีสอง
คุยกันในโทรศัพท์นะ แล้วก็ส่งรูปกันนะ ไม่ต้องไปดูของเลย
ครับ
อืม
มันถึงใหญ่อย่างนี้ไง
แล้วนึกว่ามันจะเตี้ยเนาะ
เออ
ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย
บอกว่า อย่างนี้ละการช่วยกันทำบุญ
ครับ
สองหมื่นได้ไหมอิสระก็บอกแล้วถ้าใครไม่ให้อะทำไง ไม่ให้เราก็ต้องเอาอ่ะ
เออ
และคนขายก็ง่ายเขาก็ให้สองหมื่นจริง ๆ นะ แต่ว่าเนี่ย ชุดนี้อิสระห่วงมากเลย ห่วงเพราะอะไร
ทองเหลือง
กลัวคนจะมาขโมย
กลัวคนจะมาหลอย
ที่นี่ก็เหมือนกันที่นี่เขาก็ห่วงมากเลย วันนี้ต้องจัดเวรยามนะครับ
เออ เออเขามากลัวคนจะมาหลอยอ่ะคู่คู่นี้อ่ะสวยนะ
คือ คือตอนเนี้ยทำบุญเสร็จเนี่ย พระประธานท่านจะเอาเก็บไว้ในกุฏิก่อนนะครับ
เออ
จริงอ่ะ
จริง
และอีกอย่างหนึ่งนะ เราไม่ให้เราก็ไม่ให้ให้เราก็จะให้ของอย่างดี
เพราะว่า
ให้ FC พอตอทุกคนมีหน้ามีตา
ครับ อ่า
นะ อันนี้ทั้งหมดอ่ะเก้าหมื่นกว่า
ครับ
FC ทั้งหมดร่วมบูญมา โครงการคนละครึ่ง
ครับ
อาอีก็ออกคนละครึ่ง อิสระรู้หมดเรื่องบัญชีนี่นะ
ยายยายโครงการคนละครึ่งนะครับ
เพราะว่าบัญชีเนี่ยอาอีก่อนจะไปอาอีมีเงินอยู่ธนาคารเท่าไหร่ แล้วก็ทิ้งบัญชี เป็นเลเลขาอีเลยอะ
เหลียขา
ทิ้งบัตร ITM ให้เลย ให้เขาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะ
เออ
โอเคนะเพิ่มมาก
ครับ
ดีใจอะเพราะชาตินี้ไม่เคยทำบุญอะ
ครับ
บาปอะ <laughs> ถ่ายบาป
เป็นทำบุญ
ถ่ายบาป
พูดซะใหญ่โตเลยชาตินี้ไม่เคยทำบุญ
เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ของอา
ของ
เออ
อีเต็มที่
เนี่ยเพราะว่าทำไม
ทำบุญ
อืม
เราอยู่กับพ่อแม่
บ่อย
เล็ก ๆ เราก็ไม่มีพ่อละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากระดาษมาเช็ดมันตาหน่อย
อ้าวเกินแปดนาทีแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ แม่นะเป็นไม้ตั้งแต่อายุยี่สิบห้ามีลูกห้าคน
ครับ
คนเล็กเพิ่งจะหัดเดินอ่ะ กินยังไม่มีเลยจะเอาเงินที่ไหนมาทำบุญ
ครับ
ไม่เคยทำเลย
อืม
แต่เที่ยวก่อนอ่ะ ที่เราให้พระที่นานะ
ครับ
เราไม่รู้จักอะไรเราหวงบุญ
อืม
เราบอกอิสระว่า ไม่ให้ใครทำนะ เราจะทำคนเดียวนะ
ครับ
รู้สึกยายป้อมมีให้อิสระนิดหน่อย เท่าที่เรารู้ อย่างนี้ มันหวงบุญไงทีนี้ตอนหลังก็โดนคนต่อว่าบอกไม่ได้นะ เรื่องพวกนี้เนี่ย
บุญใหญ่
อ่า เที่ยวนี้เลยเปิดโอกาสให้ FC ทุกคน
ครับ
ได้ช่วยกันทำบุญและขอบคุณมาก ๆ นะ FC ทุกคนที่รักอาอีนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ จบแค่นี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
จบค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คลิป
จบคลิปให้ด้วย
คือจบคลิปไปด้วย
สวัสดีค่ะ ว่าไงฮะ
ครับ ไม่อะดูนี่ดูนี่ดีไหมนี่ดูเนี่ย
สวยสวยชอบเห็นแล้วปลื้มจริง
สง่ามาก
ๆนะศพ
นั่งพนมมือตรงนี้หน่อยได้ไหมอะเห็นหน้ามาทางนี้เนาะ
นั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเลย
เออฮะ
นั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเลย
นั่งลุกไม่ขึ้นอีก โอ้เก้าอี้ไหมเก้าอี้ไหม
อิสระมาช่วยกันมา
เอาช่วยช่วยเออ
อิสระ
เนี่ย เออ
อิสระ
เออ เนี่ยมันต้องอย่างนี้ เนี่ยเนี่ย
อ้าวอ้าว
เออ
ใส่เสื้ออัมพร
อาอีเรียก
ความภูมิใจปลื้มใจของอาอีได้ทำบุญครั้งใหญ่นะฮะที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านจะป่าดงนะครับ
อืม อ้าว
ใส่เสื้ออัมพร
โอเคนะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเจ๊ครับ สาธุครับ